แฟนหนุ่มโผล่แสดงตัวหลัง แม่น้ำหนึ่ง อัพหน้าใหม่สายฝอ บอกลาหน้าป้าแตน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ แม่น้ำหนึ่งได้ไปศัลยกรรมจมูกใหม่ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเพิ่งไปทำมาได้เพียงแค่ 5 วันเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่าแววความสวยเริ่มมาแล้ว และในเวลาต่อมา แม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่ใบ้หวยหลังศัลยกรรมแก้จมูกใหม่ฝรั่งสายโฝ หน้าเปลี่ยนสวยกว่าเดิมมาก โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้เผยภาพล่าสุดหลังทำจมูกเกือบครบ 2 อาทิตย์ โดยมีอาการบวมช้ำเริ่มลดลงและเห็นแววความสวยที่หน้าเปลี่ยนไปทางฝรั่งสายโฝอย่างมากเลยทีเดียว อีกทั้งเธอยังได้โพสต์ระบุข้อความว่าใช้ฟิลเตอร์แล้วสวยก็คือคนสวยค่ะ ขนาดบางคนใช้ฟิลเตอร์แล้วยังไม่สวยเลย และล่าสุดแฟนหนุ่มนั้นก็อดใจไม่ไหวเคลื่อนไหวโผล่แสดงตัวแล้วหลัง แม่น้ำหนึ่ง อัพหน้าใหม่สายฝอ บอกลาหน้าป้าแตน โดยแฟนหนุ่มก็ได้แชร์ภาพแฟนสาวล่าสุด พร้อมระบุข้อความว่า น่ารัก สั้นๆแต่ชัดเจนว่าหวงแฟนสาวแน่นอน